จริงเนี่ยเออเออผมเนี่ยไม่ได้เลือกเบสนะ เบสนี่มันเลือกผม
งอ รอเลยครับ เออ
นะ
เฮ้ยด้วยความเคารพเลยนะ
ครับผม
ใครบอกคุยกับพี่สองไม่รู้เรื่องไม่จริงเว้ย
คำตอบนี้ผมจะร้องไห้
รู้เรื่อง
ครับร้องไห้ดีใจ
เสียใจ
ง้างมาจากบ้านเลย
โอ้โห
เออเอ๊ะถึงไหนนะอ๋อ
เบสเลือกพี่
เบสเลือกผมเอ้ยพอแล้วเออก็เหมือนทุกคนนะจริงๆแล้วก็ถ้าอันเมื่อกี้หล่อไปแล้วใช่ไหมฮะก็ง่ายๆก็คือ
อ่า ครับ
เวลาไปเล่นกับเพื่อน ไปห้องซ้อม
อืม ครับ
เบสมันจะเป็นตำแหน่งที่คนเขาไม่ค่อยเล่นเขาจะเล่นกีตาร์เขาจะร้องเขาจะตีกลองอะไรเงี้ยฮะก็เหมือนกันก็เป็นแก๊งเพื่อนๆแล้วก็มือเบสก็ไม่มีอะไรเงี้ยก็หยิบเบสเป็นเครื่องดนตรีแรกเลยแล้วก็เล่นเลย
ใช่ โอ้
อ่าประมาณนั้นแล้วก็แต่ตอนหลังชอบเพราะว่า
อ่าครับ
เบสเนี่ยมันจะเป็นตัวเชื่อมเพื่อนๆไว้เออ
อืม
เราเล่นจังหวะเดียวกับกลองใช่ไหมฮะเออแต่ว่าเราเล่นเมโลดี้เดียวกับกีตาร์เออเราเป็นคนเชื่อมทุกคนไว้
ใช่ อ่า
โอ้ยคมว่ะ
คน
อ่า
ไม่งั้นเวลาฟังเขาจะบอกว่าเล่นเบสตุ้งตุ้งบางคนก็ไม่ได้ยินเสียงเบสใช่ไหมฮะแต่จริงๆเนี่ยเราเป็นคนเชื่อมเพื่อนๆไว้เออ
ครับ อ่า สุดยอด
ขาดเราไม่ได้ขาดแก๊งมือเบสไม่ได้เออใช่ไหมฮะเออหล่อเว้ย
ถูกครับถูก อ่าใช่ หล่อ
ยืนอีกแล้วยืนอีกแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะโดนโดนสักหน่อยนะฮะ
ครับ อ่า
ครับผมก็เหมือนกันแหละ